ย้อนเวลากลับไปสัมผัสบรรยากาศฮ่องกงในช่วงยุค ห้าสิบ เจ็ดสิบ ความงาม ความเป็นฮ่องกงในอดีต ต้องลองมาที่ Old Hong Kong อีกหนึ่งโซนใน ocean park บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเพียบ มีทั้งรถรางโบราณ เกมคาร์นิวัลย้อนยุคต่างๆ และดื่มด่ำไปกับวิวถนนเก่า มีป้ายไฟนีออนระยิบระยับ และที่สำคัญจ้า คือของกิน เขาได้รวบรวมร้านขนมและสตรีทฟู้ดต้นตำรับฮ่องกงเอาไว้เพียบ ไม่ว่าจะเป็นร้านแมมมี่แพนเค้ก ร้านวอฟเฟิลเจ้าดังในฮ่องกงย่านจิมจาจุย ที่ปกติแล้วต่อคิวยาวมากกว่าจะได้กิน แต่มาที่นี่จ้า แป๊บเดียวรอคิวแป๊บเดียวเลย ได้กินเลย ตัววอฟเฟิลนั้นนุ่ม ทานตอนร้อนๆ อร่อยมาก ไส้ด้านในก็หอมหวานกำลังดีแบ่งกันหม่ำแป๊บเดียวหมดจ้า อร่อยติดดาวถึงขนาดว่าได้มิชลินไกด์ต่อเนื่องหลายปีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยนะจ๊ะ มาถึงฮ่องกงแล้วก็ต้องลองแคมชาชานมสไตล์ฮ่องกงแบรนด์ดังมากๆ ที่ผลิตจากใบชาคุณภาพเยี่ยม ดื่มแล้วชื่นใจเพิ่มพลังสุดๆ สนุกได้ต่ออีกยาวๆ นอกจากนี้ยังมีขนมดั้งเดิมอีกหลายเมนูให้ได้กินกันจนพุงกางเลยจ้า มาต่อที่ร้านดัง วิงไหลหยินเป็นร้านอาหารจีนสไตล์เซี่ยงไฮ้เสฉวน ใกล้ๆวัดหวังต้าเซียน ที่นี่มีเมนูอาหารปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ปะปนกันมาค่ะ เป็นร้านดังที่คนฮ่องกงเนี่ยเขาคุ้นเคยเป็นเป็นอย่างดี มีเมนูเยอะมาก แหม แต่มาแล้วนะคะ ห้ามพลาดกับเมนูนี้ค่ะ บะหมี่ตันดัน เป็นบะหมี่เพลิงหรือว่าบะหมี่เสฉวนนะคะ มีรสชาติหวานเผ็ด เป็นเมนูสุดโปรดของชาวฮ่องกงเลยทีเดียว ด้วยน้ำซุปที่รสเข้มข้น เส้นบะหมี่เหนียวนุ่ม ใครจะไปอดใจไหว ชอบทานแบบไหนก็จัดไปเลยจ้ะ โอ๊ยลืมบอก ร้านนี้ได้มิชลินไกด์ด้วยนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือลูกชิ้นปลาที่ทำจากบลูซีฟู้ดลูกชิ้นปลาเหนียวเด้งเคี้ยวเพลินแต่กินต้องระวังนะจ๊ะ เพราะว่ามันร้อนมาก นอกจากนี้ยังมีหนวดปลาหมึกกับซอสสุดพิเศษที่กินแล้วทำให้เราลืมนึกถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดไปชั่วคราวเลยค่ะ ตบท้ายกับของหวานไอศกรีมซอสเสิร์ฟรสมะม่วงคาราบาวค่ะคุณพี่ เพิ่มพลังชีวิตไปอีกจ้า จริงๆนะคะ มีร้านเด็ดอีกเพียบ ใครอยากจะมากินของเด็ดของดี แบบไม่ต้องรอคิวนาน ลองกันมาได้เลยนะคะ ที่ Old Hong Kong โอเชียนพาร์คค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ